ครับสำหรับต้นธูปฤาษีนะครับที่ผมได้ให้นะครับ ก็ เช้านี้นะครับมาดูก็กินไป มากกว่าครึ่งนะครับนะในส่วนที่เป็นเส้นใย เส้นขาวๆนะครับ ก็คือ ใบต้นธูปฤาษีนะครับ ที่เขากินหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นตัวที่เป็นเส้นใยที่เขาไม่ใหม่นะครับ ที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ หรือคิดอยากจะเลี้ยงนะครับ ที่ยังไม่มีหญ้านะครับ แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์มากพอนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์ในการเลี้ยงตั๊กแตนเพื่อจะ เมื่อในกรณีที่เราไม่มีหญ้านะครับ หรือมียังไม่ปลูกหญ้านะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนเขากินง่ายนะครับ เขาสามารถที่จะ กินได้หลายๆอย่างนะครับ เราหา วัสดุนะครับอยู่ข้างๆเรานะครับ ที่มีในพื้นที่นะครับ วันวันนี้นะครับ ผมได้เอาต้นธูปฤาษีนะครับ ก็ได้มาให้เขากินนะครับ จริงๆผมให้กินก่อนหน้านี้แหละนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาที่จะถ่ายทำให้ดูนะครับ ต้นธูปฤาษีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกก็ นึกถึงที่รกร้างนะครับ ที่มันอยู่ตาม ข้างถนนนะครับ ที่เป็นต้นเขียวๆเหมือนต้นหญ้านะครับนะ ที่มันอยู่ตามข้างถนนตามอะไรต่างๆนะครับ ในที่รกร้างแล้วก็ช่วงที่มันออกดอกอะไรเงี้ยมันก็จะปลิวไปตามลมตามอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นถือว่าเป็นวัชพืชที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฆ่ายากเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าจะทำลายมันยากนะครับ เพราะว่ารากอ่าแล้วก็เหง้าเขาอยู่อยู่อยู่ในโคนนะครับ แต่ถ้าเรานะครับในช่วงนี้เราสามารถที่จะเอามาเลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับนะทำให้มีประโยชน์ได้นะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับสำหรับจากที่คิดจะเลี้ยงตั๊กแตนแล้วก็มีต้นธูปฤาษีอยู่นะครับนี่ฮะเขากินนะครับ กินได้ดีด้วยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมทดลองให้กินแล้วก็หมดนะครับ อันนี้ผมเพิ่งให้ไปได้ไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะครับ ก็เริ่มมากินกันแล้วนะครับ ผมมีสองกรงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากต้นธูปฤาษีแล้วก็จะมีใบปาล์มนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ใบปาล์มนะครับ ใบปาล์มก็ต้น ต้นหมากนะครับ ไม่ไม่ใช่ปาล์มนี่ปาล์มปาล์มหมากนะครับนะหมากแดงนะครับ อันนี้เขาก็กินนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่จะ ยังไม่มีหญ้ามีอะไรก็สามารถที่จะให้ได้นะครับ เนี่ยส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นเล็กๆเนี่ยก็คือหญ้าที่มันเกิดขึ้นตามท้องถนนหรือตาม พื้นบ้านเรานะครับ อันนี้ผมก็ ไปถอนแล้วก็ สามารถที่จะเอามาให้เขาได้นะครับเขาก็กินปกติของเขานะครับหญ้าที่เป็นวัชพืชที่ขึ้นตามข้างรั้วข้างอะไรเงี้ยเราก็ได้นะครับ ส่วนนู้นก็มีเป็นใบมะพร้าวนะครับ อันนั้นเขาก็กินนะครับ ใบมะพร้าวก็กินนะครับ แล้วก็ ผมที่ใส่ในถังก็เป็นหญ้าลูซี่ที่มันเกิดข้างถนนนะครับที่ผมใส่ถังไว้เพื่อว่า จะใส่ไปในน้ำน้ำใส่เข้าไปนะครับเพื่อจะให้ หญ้านั้นเขาได้มีน้ำแล้วก็ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ให้ได้หลายวันนะครับอย่างเราหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยเรายังไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ยหรือเขากินไม่ทันมันก็จะเหี่ยวเฉานะครับเราก็สามารถที่จะให้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพา ไปดูอ่าอีกกรงนึงนะครับ อีกกรงหนึ่งแล้วหัวปีเขาก็กินนะครับนะผมเคยให้หัวปีแล้วก็ต้นกล้วยนะครับนี่ตรงนั้นนะใบกล้วยใบกล้วยกินได้ดีกินดีกว่าหญ้าอีกนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวนี้นะครับเป็น วัชพืชนะครับเรา มาแปลงให้ ให้เขานะครับได้ มีคุณค่านะครับโดยการที่นำวัชพืชตัวนี้นะครับ มาเลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ วัชพืชที่มีปัญหามานานนะครับเราสามารถที่จะเอามาเลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับ แล้วก็ผักตบชวานะครับก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงได้นะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็สามารถที่จะ เอามาเลี้ยงนะครับหรือก็ทดลองกันเลี้ยงดูนะครับตั๊กแตนกรงนี้นะครับเป็นกรงที่ แรกๆนะครับที่ผมได้ ได้ทดลองเลี้ยงนะครับตัวนี้ก็จะ ถ้ามี ดูในคลิปครั้งที่แล้วนะครับถ้าเราเราได้ดูนะครับที่ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับจะมี คลิปที่ผมซื้อเป็นตัวมานะครับมาเลี้ยง ทดลองเลี้ยงนะครับว่าจะได้ไข่เท่าไหร่นะครับ ร้อยห้าสิบตัวจะไข่ได้ประมาณ สี่ถึงห้าขีดนะครับ สามขีดแล้วก็เก็บครั้งที่สองอีกสองนะครับแล้วก็ขยายมาเป็นในนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับอ่ะเรามาดูกันจากกรงเมื่อกี้ด้วยนะครับนะกรงเมื่อกี้แล้วก็ อ่า แล้วก็กรงนี้นะครับที่จริงเขาเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะนี่นะครับก็เป็นตั๊กแตนจาก อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ร้อยห้าสิบตัวนะครับร้อยห้าสิบตัวนั่นก็คือ ตอนนั้นไข่แพงมากนะครับไข่แพงมากเลยผมก็ คิดว่าเอ้ยเราน่าจะอ่าซื้อเป็นตัวมาทดลองเลี้ยงเพื่อจะทำคลิปนะครับผมจริงๆผมผมเลี้ยงเพื่อจะอ่าถ่ายทำคลิปเพื่อจะดูวงจรชีวิตของเขานะครับนะก็ แล้วก็ค่อยศึกษานะครับเพื่อจะ มาพัฒนานะครับการให้อาหารหรือ วงจรชีวิตของเขานะครับอันนี้ก็ อันนี้คืออีกกรงหนึ่งนะอีกกรงอีกกรงเมื่อกี้กรงแรกนะก็เป็นอีกรุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นน้องนะครับแต่จริงๆเขาไข่ เขาไข่รุ่นเดียวกันนะครับแต่เขาจะออกไม่พร้อมกันนะครับผมก็จะแยกเป็นสองกลุ่มนะครับแยกเป็นสองกลุ่มออกมานะครับ นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตอนนี้เขา นี่ฮะการให้อาหารนะครับ ผมให้อาหารก็อย่างที่ที่บอกนะครับ เราเราจะให้อะไรบ้างนะครับ ก็มีต้นกล้วยนะครับได้นะครับ ต้นกล้วยก็ให้กินได้นะครับ แล้วก็เป็นใบ ใบปาล์มนะครับได้นะครับ ใบต้นหมากได้นะครับ แล้วก็มี ที่ที่ให้นะครับ ก็มีพวกหมาก หมากแดงนะครับนะหมากแดง อันนี้เขาก็จะเริ่มมาหาผม เขาคิดว่าเขาจะได้ของกินนะครับเนี่ยก็เริ่มกระโดดมาหานะครับ ก็ ที่ล่าสุดที่ผมให้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งให้ไปนะครับ อันนี้เขามารุมกินนะครับ ที่เป็นขาวๆที่โดนกัดนะ อันนี้ผมเพิ่งมาวางให้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมให้ไปหมดนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับเนาะที่เห็นเป็นเส้นขาวๆก็คือ ธูปฤาษีนะครับ ที่โดนเขากินไปเมื่อวาน อันนี้ผมเพิ่งให้เมื่อเช้านี้ครับ พอดีก็ ถือว่าเอ้ย โชคดีเลยเรามีธูปฤาษีเยอะนะครับ สามารถที่จะมาให้ตั๊กแตนนะครับ เขากินได้นะครับ นะฮะแล้วก็ผมมีให้กล้วยนะกล้วยกล้วยให้เขากินไม่เสริม เสริมการให้กล้วยก็ควรระวังในเรื่องของ เอ่อเรื่องมดนะครับนะให้เพื่อนๆระวังเรื่องมดนิดนึงนะครับมดจะขึ้นมานะครับอาจจะทำให้อ่าเขาตายได้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ระยะอ่าที่ปีก ที่ปีกแท้ยังไม่ออกนะครับ ยังเป็นปีกอ่าเล็กอยู่นะครับ ถ้าปีกปีกคู่แล้วไม่ค่อยกลัวเรื่องมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาเริ่มผสมพันธุ์แล้วเขาก็ อาจจะมีเกราะป้องกันตัวเองแล้วก็ไม่ไม่มีการ อ่าลอกคราบแล้วนะครับ ช่วงนั้นก็คือไม่มีปัญหาเรื่องมดนะครับ แต่ถ้ายังยังประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับไอ้นี้ก็เป็นวัยกลางแล้วนะครับ จะไม่ถึงกับเล็กเกินนะครับตัวนี้ช่วงช่วงเขาเริ่มน่าจะลอกคราบอีกประมาณสัก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะได้ปีกแท้ออกมาแล้วนะครับ ปีกสองคู่นะครับ ช่วงนั้นเขาก็จะเริ่มจับคู่นะครับ โดยระยะเวลานะครับ การที่เลี้ยงตั๊กแตนจริงๆก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับ หลังจากที่ออกไข่นะ หลังจากที่ไข่ไข่ฟักเป็นตัวนะครับ ตัวนั้นนะครับ แล้วก็การให้อาหารนะครับนะตัวนี้อ่า มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือธูปฤาษีนะครับ ก็ก็คืออ่า ผมว่าเป็นอะไรที่ที่ดีนะครับ ที่เราสามารถที่จะหาวัชพืชนะครับ ที่ที่มันล้นเหลือนะครับ ในเป็นปัญหาของ อ่าของพวกเราในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของที่นะครับ ที่มัน อ่ามี มีเกิดขึ้นในที่ของเรานะครับทำให้ อ่ามันมัน มันไถหรือทำไร่ทำนาทำไถกบไถอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ เราก็ เลี้ยงตั๊กแตนซะเลยนะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ได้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 ประโยชน์จาก จากต้นธูปฤาษีนะครับ ที่เราปล่อยให้รกร้างแล้วนะครับ ปล่อยพื้นที่ให้รกร้างแล้วก็เอาต้นธูปฤาษีนั้นมานะครับ ให้ตั๊กแตนกินนะครับ เลี้ยงตั๊กแตนไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ที่ ที่เริ่มที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับนะก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับว่า เพื่อนๆอยากจะเลี้ยงนะครับหรือยังไงนะครับ คือ คือผมนะครับอยู่อยู่เขตกรุงเทพนะครับในใครสนใจในเขตกรุงเทพนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตัวนี้ดูตรงนี้นะครับเป็นตั๊กแตนสีขาวสีเผือกนะครับ ตรงนู้นนะครับตรงนี้กำลังจะเดินมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นตั๊กแตนที่ อ่าเขาเป็นรุ่นที่สามนะครับน่าจะในเรื่องของ เดี๋ยวอีกต่อไปผมจะเริ่มหาเริ่มหา ไข่จากจากที่อื่นนะครับมาใส่แล้วนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเขาก็จะเป็นสายสายเลือดมันเลือดชิดนะครับเลือดชิดก็คือ อ่าพ่อแม่เดียวกันลูกเดียวกันอะไรเงี้ยพ่อแม่อ่าลูกมาผสมกันอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ อย่างเงี้ยเขาจะเผือกออกมาแล้วนะครับก็บ่งบอกถึงยีนและ ดี เอ็น เอ ต่างๆมันเริ่ม มันเริ่มที่จะ อ่า เริ่มเริ่มชิดกันแล้วนะครับ การที่เกิดเลือดชิดก็คือทำให้ตั๊กแตนเขา ไม่มีความแข็งแรงนะครับเกิดโรคง่ายนะครับก็เหมือนคนนะครับเพราะถ้าคนคนก็เป็นพวกดาวน์ซินโดรมหรืออ่าเป็นโรคที่อ่าปัญญาอ่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับต้นธูปฤาษีในข้างต้นนะครับที่ผมได้ให้ไปนะครับก็สรุปแล้วก็กินนะครับกินได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะ ถ้าไม่มีอะไรกินก็จะกินอย่างนี้นะฮะจริงๆผมให้ก่อนนี้ผมให้ต้นกล้วยไปนะครับก็ เขาได้กินต้นกล้วยหมดแล้วนะ ทีนี้ก็จะมาเริ่มกินต้นธูปฤาษีนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นอาหารทางเลือกนะครับสำหรับ ตั๊กแตนของเรานะครับที่จะ ให้เขาได้เริ่มที่จะ ฝึกกินนะครับแต่ถ้าให้กรงใหญ่ก็ไม่ค่อยจะทานเท่าไหร่ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเขากินได้ดีนะครับนี่ฮะ ก็กินในในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่า ทดแทน กับหญ้าได้นะครับ ครับสำหรับต้นธูปฤาษีนะครับที่ผมได้ให้นะครับก็ เช้านี้นะครับมาดูก็กินไป มากกว่าครึ่งนะครับนะในส่วนที่เป็นเส้นใย เส้นขาวๆนะครับก็คือ ใบต้นธูปฤาษีนะครับที่เขากินหมดแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นตัวที่เป็นเส้นใยที่เขาไม่กินนะครับส่วนที่เป็นสีเขียวๆนั้น เขากินหมดนะครับนะแล้วก็เป็นเส้นใยแบบนั้นครับแล้วว่างๆจะ
หยิบขึ้นมาดูให้ให้ดูนะครับเพราะว่ามันช่วงนี้ผมไม่อยากให้เขาแตกตื่นนะครับก็ปล่อยปล่อยเขาไปก่อนเพราะว่า ช่วงนี้เขาจะเป็นตั๊กแตนในช่วงที่ เขากำลังที่จะ ลอกคราบนะครับถ้าเราไป ทำให้เขาตื่นตัวมากนะครับส่วนที่ ที่เขา กำลังลอกคราบอยู่นะครับก็จะโดน โดนเบียดหลุดแล้วก็หลุดจาก ที่ลอกคราบนะครับก็ทำให้เขารับอันตรายได้แล้วก็จะโดนเพื่อนกินนะครับตอนนี้เราจะ ช่วงช่วงระยะนี้นะครับ สำคัญมากนะครับช่วงที่เขาจะกำลังจะเริ่มนะครับเริ่ม ปีกหนึ่งคู่นะครับเริ่มลอกคราบเป็นสองคู่ก็ช่วงประมาณ สัปดาห์ที่สามนะครับสัปดาห์ที่สามเกือบสัปดาห์ที่สี่เข้าสัปดาห์ที่สี่นะครับของหลังจากการเกิดนะครับก็ อาจจะครบเดือนนะครับก็ช่วงนี้ระวังมากนะครับเราแล้วเขาจะเป็นตัวที่ แข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรตัวโตนะครับแข็งแรงที่จะกินสามารถกินเพื่อนได้แล้วนะครับแต่ถ้าเล็กกว่านี้ ก็จะไม่ค่อยจะกินเพื่อนเท่าไหร่นะครับก็ ก็ช่วงนี้นะครับต้องให้ระวังนะครับช่วงนี้จะลอกคราบมากที่สุดแล้วก็จะ ตัวแข็งแรง พอที่จะกินเพื่อนได้แล้วนะครับในช่วงนี้เขาก็เขาต้องการสารอาหารนะครับที่จะไปลอกคราบทำ สร้างปีกนะครับปีก ปีกคู่แท้นะครับก็จะ เขาก็จะเริ่มจะกินเพื่อนนะครับช่วงนี้นะครับให้ให้เพื่อนๆระวังในช่วงนี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ในส่วนที่อาหาร ตรงมุมนู้นนะครับ ผมให้เป็นเมื่อวานได้เก็บขนุนมานะครับก็ได้ อ่าได้ได้ทานเหลือไว้แล้วก็เอามาให้ตั๊กแตนนะครับก็กล้วยตัวนั้นก็ให้เป็นอาทิตย์นะครับตัวนั้นก็จะหมดแล้วแหละนะครับนะ เขากินก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้กล้วยผมอ่า ขนุนผมเพิ่งให้ไป อ่าเมื่อเมื่อเมื่อวานเย็นนะครับก็กินไป เยอะพอสมควรนะครับก็ขอให้เพื่อนนะครับการที่จะให้ ให้อ่าพวกผลไม้ที่มีรสหวานนะครับก็ให้ ให้ระวังเรื่องมดนะครับนะเรื่องมดนี่ก็สำคัญที่สุดนะครับอย่า อย่าให้โดยที่ อ่าไม่มีฐานรองนะครับนะแบบนี้นะครับนะ อ่าโรงเรือนเราต้องยกพื้นสูงอย่างนี้ครับแล้วก็ต้นหญ้าที่มันจะโผล่ขึ้นมา อ่าขึ้นมาชนนะครับให้ถอนออกนะครับหญ้าพวกนี้นะครับไม่งั้นมันก็จะ เข้ามาชน อ่าโรงเรือน เพื่อนๆนะครับที่มีต้นธูปฤาษีนะครับหรือวัชพืชอะไรต่างๆตามรอบๆบ้านนะครับลอง เอามาให้เขากินดูนะครับว่าเขากินได้ไหมนะครับนะแล้วก็ ช่วงนี้เป็นอ่ารุ่นรุ่นที่สามนะครับที่ผม ที่ผมได้ เพาะเลี้ยงมานะครับ ก็จะมี ตัวสีแปลกๆขึ้นมานะครับ ก็มีตั๊กแตนเผือกนะครับ อย่างที่ในภาพนะครับ ก็ ในมุมนี้ก็มีสองตัวนะครับนะเป็นตั๊กแตนเผือกตัวนี้นะฮะแล้วก็ ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงถือว่าเป็นตัวเผือกนี้ค่อนข้างที่จะ เริ่มมีเยอะนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเพราะเป็นเพราะการเลี้ยงไหมนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้จะเป็นตัวสีเขียวเลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ สีเผือกนี้จะจะเยอะขึ้นนะครับ แต่สีเขียวไม่ไม่มีแล้วนะครับ แต่แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าสีเขียวนี้ จะมาในช่วงไหนนะครับ หลังจากลอกลอกคราบนี้จะได้ไหมแต่ถ้าเป็นตัวสีเผือกอย่างนี้นะครับ เขาก็จะ เผือกออกมาเลยนะครับ เผือกเผือกตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ตัวสีเขียวนี้บางทีเราจะมองไม่ออกนะครับ ช่วง ช่วงเด็กๆ นอกจาก โตขึ้นมาอีกวัยหนึ่ง นะครับ วัยที่จะเป็นปีก แท้นะครับ อันช่วงนั้นก็จะเริ่ม เริ่มเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีสีดำสีดำล้วนดำดำมากๆเลยก็มีนะครับ รุ่นนี้มีสีสีเผือกเข้ามาร่วมนะครับนะเดี๋ยวผมก็ จะพยายามแยกสีเผือกนี้ออกมา ผสมกันดูนะครับ ว่าลูกหลานจะเป็นยังไงนะครับรอให้เขาได้ ปีกแข็งก่อนนะครับ แล้วก็จับช่วงนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำตายทำให้เขาตายได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะ พยายามนะครับ แยกแยกออกนะครับ แยกออกมาให้ผสมกันว่าจะเป็นสี เผือกไหมรุ่นลูกนะครับนะก็ ในชุดนี้น่าจะมีประมาณสักสี่ห้าตัวนะครับนะผมจะลองแยกดูครับ